จนกระทั่ง มาเกิดประเด็น ชาวบ้านเขาทำคุณกันจอมพลัง เขาเสียสละ เอาหนังไปฉายให้กับ ทหารที่ปฏิบัติงานประจำแนวชายแดน มันจะหนังผีบ้าง มันจะหนังประวัติศาสตร์หนังสงครามบ้าง มันฉายในผืนแผ่นดินไทยจอหนังก็หันเข้ามาในแผ่นดินไทยมันไปหนักหัวพ่อใคร นักสิทธิมนุษยชนสองท่านนะครับ คุณอังคณากับคุณอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากจะจำชื่อนะครับ ออกมาบอกว่าการกระทำอย่างเงี้ยมันขัดหลักสิทธิมนุษยชน มันผิดกฎหมายตรงไหน นะครับมันผิดกฎหมายตรงไหน นะครับ มันสงครามจิตวิทยา เราไม่ได้ไปพ่น กระสุนใส่เขา ไม่ใช่ไปจับทำร้ายประชาชนชาวกัมพูชา เราแค่เปิด เสียง หนังกลางแปลงโว้ย นะมันจะหนังผีมั่ง มีเสียงหมาหอนเสียงเครื่องบินเสียง อะไรมันก็ภาพยนตร์ มันไม่ใช่ของจริง มันผิดกฎหมายตรงไหน ท่านเอามาสิ แล้วดันเอาไปโพสต์ เห็นใจเขมร นะครับ ว่าเราเนี่ย ทำอย่างเงี้ยมันละเมิดสิทธิมนุษยชน คุณจะออกมาแก้ตัวอย่างไงก็ช่างว่าคุณแปลมาจากไอ้นักสิทธิมนุษยชนของกัมพูชา เขาร้องเรียนไป แต่เจตนาคุณทำอะไรคุณย่อมรู้ดีแก่ใจ ก็สะใจคุณแล้วนี่ กัมพูชาฮุนเซนฮุนมาเน็ตจะให้รางวัลประชาชนคนเขมรดีเด่นแล้วนี่ นะ คุณเป็นคนไทยนะ กินเงินเดือนประเทศไทยนะมีหน้ามีตาอยู่ในสังคมก็ประเทศไทยนะเห็นแก่ประเทศไทยนะเฮ้ย จะเรียกร้องอะไรก็ โตจนป่านนี้แล้วมันน่าจะรู้ ต้องมีสามัญสำนึกว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ไปทำให้ เขมรมันได้ใจว่าขนาดคนไทยเขายังด่าคนไทยด้วยกันเลย <laughs> ก็มีคุณอังคณาเท่านั้นแหละที่มาต่อว่าคนไทยว่าทำไม่ถูก มีแต่เขาชื่นชมที่ทหารทำนะครับ ท่านพลตรีเบญจพลท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่ง คุณกันจอมพลังทำต่อไปเถอะครับไม่ได้หนักหัวใคร นะครับ เราฉายหนังให้ทหารเราดู หรือมึงจะห้ามฉายหนังอีกอะมันผิดกฎหมายข้อไหนคุณก็ว่ามาเลยนะครับอย่าไปโพสต์ข้างๆเคียงๆไม่ดีไม่เข้าท่า วันนี้มีการประชุม ที่มาเลเซียประชุม3ฝ่าย4ฝ่ายไทยเขมรนะครับมีตัวกลางประเทศใหญ่ๆมาเป็นตัวกลาง ผมมั่นใจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับ ผมมั่นใจนะครับ มั่นใจว่า ไม่เสียทีให้เขมรแน่ นะครับไม่เสียทีให้เขมรแน่ ไอ้เขมรมันใจจะขาดแล้ว อยากดีกับประเทศไทยอยากจะเปิดด่าน แต่นิสัยคุณที่แสดงออกเนี่ย มันคนอยากดีด้วยเหรอ เอารถถังออกมาโชว์เอาปืนใหญ่เอาจรวด ออกมาโชว์ แล้วก็บอกโพสต์มาว่ากำลังจะเคลื่อนย้ายไปประจำชายแดน เฮ้ยอย่างนี้คนมันจะคุยดีกันเหรอ นะครับ คนมันจะคุยดีกันเหรอ ผมว่า ฮุนเซนฮุนมาเน็ตถ้าเกิดว่าคุณดำเนินกลยุทธ์แบบนี้ มันจะทำให้ เราจะต้องตัดญาติขาดมิตรกัน นะครับ ผมพูดเรื่องคุณอังคณาอีกที ผมออกมาเรียกร้อง ตั้งแต่ เริ่มปะทะกันใหม่ๆนะครับว่า มีเด็กคนหนึ่ง เด็กผู้ชายตายในอ้อมกอดของยายเลย น่าสงสารมาก เขมรแม่นยิง BN 21 ใส่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเสียชีวิตไปตก8คน ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงตายทั้งครอบครัวเลย ผมก็เรียกร้องให้นักสิทธิมนุษยชนเนี่ย เรียกร้อง ช่วยเหลือคนไทยประชาชนคนไทยเป็นพลเรือนที่โดนทหารเขมรมัน เข่นฆ่ายิงจรวดใส่เรา คุณเงียบ คุณเงียบ ไม่ทำ อีที่จะทำนี่ไม่ทำ นะครับ แถมออกมาแก้ตัวว่า ไทยก็ ตอบโต้ เอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเขาทันที ที่ไปทิ้งเนี่ยไม่ใช่อยู่เฉยๆเอาเครื่องบินไปทิ้งเขานะมันยิงใส่เราชิบหายไว้ป่วงอย่างนั้นน่ะ เราต้องไประงับยับยั้งจุดต้นเหตุจุดที่มึงปล่อย กระสุนปล่อยจรวดมาใส่เรา โอ้ยแม่นพูดอะไรก็เข้าข้างเขมรตลอดผมว่าคุณแม่นย้ายไปอยู่เขมรเถอะวะ คุณย้ายไปอยู่เขมรเถอะอย่าอยู่เลยไอ้ห่า ประเทศไทยเนี่ยคุณย้ายไปอยู่เขมรเถอะ จะได้ไปเรียกร้องได้เต็มที่ไง นี่คุณกินเงินเดือนประเทศไทยอยู่นะภาษีประชาชนคนไทยอยู่นะ แถมมีหน้ามีตามีเกียรติได้เป็นสวด้วย คุณย้ายไปอยู่โน่นเถอะ อย่าอยู่เลยประเทศไทยอะนะครับ ย้ายไปเถอะ ไม่เข้าท่าจริงๆเลย ไอ้ห่า ผมก็ไม่อยากไปโต้เถียงกับผู้หญิงนะ ครับ อีกคนก็ผู้ชายเป็นที่ปรึกษา สมาคมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ได้ happy กับไอ้สมาคมห่านี่หรอก นะครับ เห็นด้วยกับอังคณา ว่าประเทศไทยทำนะผิด แม่ตรรกะความคิดพวกคุณไอ้เหี้ยไม่น่าเป็นคนไทยอ่ะ นะ ผมว่าคุณไปอยู่เขมรเถอะเพราะคุณกินเงินเดือนไอ้มูลนิธิสมาคมไอ้ฮูเมนไลวอตหาอะไรเนี่ยนะครับ โอนสัญชาติไปอยู่เขมรเถอะ ขอโทษที่พูดแรง ผมก็ออกมาด่าอย่างเงี้ย นะตั้งแต่อาจารย์ที่เทิดทูนเขมรแล้ว นะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรก็ไม่รู้นะครับไอ้นักประวัติศาสตร์จอมปลอมหาอะไรเนี่ยนะครับ ผมก็ออกมาด่า ไอ้มรกต พยัคฆ์ประโคนผมก็ออกมาด่าอย่างเงี้ยนะครับอย่าต้องให้ด่าคุณอีกสองคนเลยปรับตัวซะนะ ปรับตัวซะนะไม่นั้นจะเริ่มด่าแรงแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยไปด่าผู้หญิง แต่เพื่อความสง่างามคุณควรจะลาออกจากสวเลยนะ ไปเป็นอาสาสมัคร สิทธิมนุษยชนประจำกัมพูชานู่นไปเลย ใครมาโพสต์ก็ไม่รู้ว่าให้รวมชื่อกันเรียกร้องให้ถอดถอนสว ผมเห็นด้วยนะ ถ้าเขาไปลงชื่อผมจะไปลงชื่อด้วยนะครับ ผมจะไปลงชื่อด้วย ช่องอีติ๊กมันบล็อกผมไปแล้วนะครับเพราะว่าไปพูด มูลนิธิสมาคมหาอะไรเนี่ยนะปล่อยอย่าไปง้อมันนะครับปล่อยมันอีติ๊กนะฮะ ผมก็ไม่ง้อมันเหมือนกันนะครับ ปล่อยมันเหลือช่องเดียวเนี่ย ช่อง YouTube มิตรที่ ถาวรนะครับ ปล่อยมันเมื่อวานมันก็บล็อกผมครับ วันนี้มันก็บล็อกลบสิทธิ์ไปแล้วนะครับมึงก็ปิดกั้นกูไปเลยกูจะได้ไม่ต้องเล่นกับมึงอีกนะครับ โอ้ยผมปวดหัวกับอีติ๊กเหลือเกินนะครับ มันโฆษณาของมาผมจะสั่งของ มันก็ให้ปักหมุดอยู่นะผมก็ปักหมุดไม่ถูกปักหมุดไปบ้านใครก็ไม่รู้ จะแจ้งบ้านเลขที่จะสั่งของหน่อยนะครับผมเลยไม่เอานะครับผมไปใน สั่งทางช่องทางอื่นดีกว่านะครับ ผมเห็นด้วยครับถ้าเกิดว่าคุณอังคณาจะลาออกจากสว แล้วก็อย่าอยู่ประเทศไทยเลยครับ อย่าอยู่ประเทศไทยเลยเพราะว่าประเทศไทยมันทำอะไรน่าเกลียดน่าชังในสายตาคุณเหลือเกินนะครับไม่ว่าตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะปราบ ปรามคนร้ายใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้คุณก็ร้องเรียน เรียกร้องที่ตำรวจทหารโดนลอบโจมตีโดนดักยิงโดนวางระเบิด ประชาชนตายไป 5,000 กว่าคนคุณไม่ออกมาเรียกร้อง คุณไม่ออกมาเรียกร้อง เรียกร้องให้แต่โจร นะครับเรียกร้องให้แต่โจร นะครับ ไม่เข้าท่าเลยนะครับ เขารวมตัวกัน มันมีช่องทางผมก็ยังไม่ได้ศึกษากฎหมายนะครับถ้ารวมตัวกันแล้วก็ขอให้ ปลดสวได้ผมจะไปลงชื่อด้วยคนนะครับ ใครเป็นหัวขบวนก็นัดเลยนะครับนัดเลยนะครับผมจะไปปรากฏตัวนะครับ จะไปไลฟ์สดเชิญชวนประชาชนให้กัน ออกไปรวมตัวเรียกร้อง ลงชื่อกัน 20,000 ชื่อ นะครับ 20,000 ชื่อส่งผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับว่าการกระทำของท่านเนี่ย ขาดคุณสมบัติการเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือเปล่า โอ้ย ผมว่ามันเกินแล้วครับนะครับมันเกินแล้วครับตอนเนี้ย เขารวยแล้วนะคุณอังคณาเนี่ย เก็บค่าจอดรถทัวร์คันละ10 บาทเนี่ยผมว่าแม่นได้กี่ล้านแล้วก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าได้กี่ล้านแล้วนะครับ คุณอย่าทำอย่างนี้เลยนะครับหวังดีกับประเทศไทยจริงๆมีอะไรมันจะ ทำให้เราเสียเปรียบ ก็กระซิบบอกกันโทรศัพท์บอกกันนะครับว่าเปลี่ยนวิธีได้ไหมอะไรได้ไหม นะ ก็ทำดิถ้ามีหัวใจรักชาติมีหัวใจว่าเราเป็นคนไทยแผ่นดินไทยคุ้มกับลาหัวให้เราได้อยู่ได้กินเนี่ยนะครับ ครั้งแรกมีเสียงไปเปิดผมก็บอกมันหนังกลางแปลงนะครับเขาก็พัฒนามีจอหนังขึ้นมานะครับ พวกเราก็บอกกันที่เราคนไทยนี่ อย่าไปเข้าข้างเขมร นะครับ คุณก็ออกมาเรียกร้องทีงแหละ ผมก็บอกว่าตัดความช่วยเหลือกัมพูชาไปเลยนะครับไม่ว่าจะไปสร้างถนนงบประมาณนะครับไม่ว่าจะงบ ให้เด็กกัมพูชาได้เรียนฟรีคุณก็ออกมาต่อต้าน ไอ้หากคนไทยยังไม่มีที่เรียนเลย คนไทยยังต้องกู้เรียนเลยกู้กยศ. ยังไม่มีจะแดกเลยเสือกไปเห็นใจเขมร เอาไอ้งบนั้นไปให้คนยากคนจน ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือดีกว่างบมันตั้งเยอะนี่นะครับ ผมไม่เข้าใจคุณไปเห็นใจแต่คนที่มันเป็นศัตรูกับประเทศไทยเป็นศัตรูกับความสงบของประชาชนคนไทย นะครับ มันเปลืองเงินเดือนหลวงนะ ใหญ่นะครับ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยนะครับใหญ่นะครับเป็นองค์กรอิสระด้วยนะครับแต่คนอื่นๆเขาก็ดี นะครับก็เห็นคุณเนี่ยนะฮะคุณอังคณา พอเลิก พูด มันทำให้อารมณ์ขึ้นนะครับ สุนัยอีกคนเนี่ยที่ปรึกษา Human Rights Watch พวกนี้เขาได้เงินสนับสนุนจากต่างชาติไงนะครับ เขาได้เงินสนับสนุนจากต่างชาติไงนะครับ มันเลยต้องแสดงบทบาทหน่อย ด่าประเทศเรา เพื่อให้ต่างชาติเห็นว่าขนาดเขาคนไทยนะเขายังไม่เห็นด้วยไอ้คนไทยมันจะได้ดีในสายตาชาวโลก ดีในสายตาไอ้คณะกรรมการ นะครับ ไม่เข้าท่าเลยนะครับ ไม่เข้าท่า ผมว่า แสดงผลงานอย่างนี้ไม่เข้าท่าครับ ผมมองในฐานะที่ผมเองก็ จบกฎหมายมานะ ผมมองว่าการที่ทหารหรือคุณกันจอมพลังที่เป็นชาวบ้าน เขาไปเปิดเพลง ไปฉายหนังกลางแปลง เพื่อบำรุงขวัญทหาร และประชาชนในพื้นที่ ไม่ผิดกฎหมายครับ แต่จะไปผิดหลักหาอะไรของคุณเนี่ยผมไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ใช่นักสิทธิมนุษยชน นะครับ มันไม่เข้าท่าไอ้ห่าเราเปิดเพลงแม่นยิงจรวดใส่เรา วางกับระเบิด ดักเราทหารขาขาดไปกี่คน มันน่าจะเอาสองคนเนี่ยนะครับ คุณอังคณากับคุณสุนัยเนี่ย เอาไปประจันหน้าแนวชายแดนนู่นนะครับเอาแม่นไปไว้แนวชายแดนนู่นนะครับ ประจันหน้ากับเขมรเนี่ยเขาไม่อันตรายแล้วครับเพราะเป็นขวัญใจคนเขมร เขาเป็นขวัญใจคนเขมรครับ ไปเนี่ยมีแต่คนแซ่ซ้องสรรเสริญ เขาน่าจะให้รางวัลคุณนะผมว่าได้แน่นะครับ80 บาทกับกาแฟซองใหญ่ เหมือนไอ้จ่าสงคกจ่าโสโครกอะไรนะฮะ ไม่เข้าท่า ถ้าคุณทำอย่างนี้ต่อไปนะ จะไม่รวมตัว 20,000 ชื่อ เรียกร้อง ไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน ส่งศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยคุณ เรื่องจริยธรรมของสมาชิกวุฒิสภา แต่จะรวมตัวกันสัก500 คน 1,000 คนไปดักตอนคุณจะมาประชุมสภาดีกว่าอีก นะครับ ผมว่าใครที่มีเลือดรักชาตินะครับไปรวมตัวกันนะครับไปดักเจอสวท่านสวผู้สูงศักดิ์นี่หน่อยนะฮะ นะครับ แย่จริงๆฮะ คุณแย่ ในสายตาผมคุณแย่ครับคุณแย่ คุณไม่ต้องออกมาแก้ตัวหรอกนะยิ่งแก้ตัว ว่าตอนที่ เด็กตายเซเว่นโดนถล่มโรงเรียนโรงพยาบาลโดนถล่มคุณไม่อยากเรียกร้อง เพราะไทยก็เอา F-16 เอากิฟเทนไปบอมเขมรแน่ๆแม่นจะพูดเข้าข้างเขมรอีกแล้วจะพูดเข้าข้างเขมรอีกแล้ว นะครับอย่าพูดดีกว่าวะ ต้องดูสาเหตุที่ว่าเขมรมันยิงใส่เราก่อน มันบุกเราก่อนจนประชาชนคนไทยบาดเจ็บล้มตายนะ ให้สำนึกบุญคุณประเทศไทยหน่อยเถอะวะ นะครับ สำนึกบุญคุณประเทศไทยหน่อยเถอะ นะครับ มาพูดเรื่องเบาๆดีกว่า <laughs> พูดเรื่องเบาๆในประเทศไทยนะครับ ผมเห็นประกาศมานะครับ กระทรวงมหาดไทย โดย ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ เสนอ รัฐมนตรีคือท่านอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ ผมพูดไปย้อนดูคลิปเก่าผมได้ครับตั้งแต่คุณอนุทิน ได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับผมบอกว่า ต้องคืนความเป็นธรรมให้แก่ข้าราชการ ที่โดนย้าย สมัย คุณภูมิธรรมเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับ ทำเลย นะครับ ถึงมันจะเหลือเวลาไม่เท่าไหร่ตอนนั้นผมพูดน่าจะประมาณวันที่15 กันยามั้งครับ15 กันยานะครับ